อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ไข่เค็มที่เราเวฟไว้สุกแล้วนะคะ ก็ใส่ไข่เค็มก่อน แล้วก็ตามด้วยของ เปียกนะคะ เป็นน้ำ วิปปิ้งครีม นมข้นนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ แล้วก็ปั่นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ของแห้งลงไปนะคะ แป้งข้าวโพด น้ำตาล นมผง แล้วเราก็คนส่วนผสม ให้มันพอเข้ากันนิดนึงเนาะ มันจะได้ไม่คลุ้ง แล้วเราก็จะตามด้วย เนยนะคะ แพรใช้เนยเค็มนะคะ ใครจะใช้เนยจืดก็ได้เนาะ แต่ว่า มันก็จะไม่มีผลอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าเนยเค็มก็มันไม่ได้จะเค็มมากอะค่ะ เพราะว่ามัน ก็ธรรมดาค่ะ แพรลองผิดลองถูกแล้ว คือว่ามันใช้ได้ค่ะ มันไม่ได้เค็มอะค่ะ มันพอดีกลมกล่อมอะค่ะ ใส่ลงไปเลยเนาะ แล้วก็ปั่น โอเค ปั่นต่อ โอเค เราก็จะได้เนื้อ เนียนละเอียดอย่างนี้แล้ว เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า นี่นะคะ แพลก็จะมาเทใส่ถ้วย อย่างนี้นะคะ ถ้วยตวงอย่างนี้นะคะ เพื่อจะง่ายต่อการเอาไปเทใส่พิมพ์ของเราเนาะ พิมพ์ของแพรวันนี้นะคะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างนี้ คือถ้วยใส่คัพเค้กนั่นเองนะคะ แต่ว่าแพรวัดไว้ให้แล้วนะคะ แพรจะขึ้นตรงขอบวิดีโอนะคะ ดูกันได้ค่ะ ว่ากี่เซนเท่าไหร่นะคะ อย่างนี้ เพราะว่าแพรลองผิดลองถูกมาแล้วเนาะ คือแบบนี้อ่ะ มันโอเคอะค่ะ มันใช้ได้โอเคมาก แล้วก็จะมาเทใส่พิมพ์อย่างนี้กันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นจะชั่งให้ดูก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เต็มนะคะ ใส่ไปเลยเนาะ ใส่ไปประมาณ 25 นะคะ 25 กรัม อันนี้เกินไป ประมาณ 25 กรัม ไม่ต้องเต็ม ถ้ากะก็คือรู้ว่าไม่ต้องเต็มเท่านี้ ของแพลคือจะไม่ชั่งนะคะ ถ้าใครอยากชั่งก็คือแพลก็ชั่งให้ดูแล้วนะคะ ใครไม่ชอบ รสชาติอย่างนี้คือ หวานไปหรือว่ามันยังไม่หวานอะไรอย่างนี้ก็เติมได้นะคะ ชิมก่อน มันชิมได้ค่ะ ไม่ต้องกินแค่ชิม <laughs> ทำไมถึงต้องใส่พิมพ์อย่างนี้ คือเราจะได้ไม่ต้องมาปั้นอะไรให้เสียเวลา มันยากอะค่ะ คือใส่นี่ก็คือแกะพิมพ์แล้วก็ใส่เลยอย่างเงี้ย ง่ายดี เสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดแพลก็นับได้ประมาณ 34 นะคะ สูตรนี้สูตรที่แพลให้ไปนะคะ แพลนับได้ประมาณ 34 นะคะ แล้วก็เราก็เอาไปแช่ฟิตเลย เข้าฟิตนะคะ ประมาณ 6 ชั่วโมง หรือไม่ก็ คอยไปจับดูก็ได้ค่ะว่า 4-5 ชั่วโมงไปจับดูว่ามันเซ็ตตัวหรือยัง มันจะแกะออกได้หรือยัง แล้วค่อยไป เอาออกมาห่อนะคะ ก่อนจะเอาเข้าตู้ช่องฟิตนะคะ แพลก็แรปไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหม็นเนาะ เพราะว่ากลิ่นอาหารเนาะ เราก็จะมาทำส่วนผสมของแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะ ทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็ร่อนแป้งกันก่อนนะจ๊ะ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ทำหลุมตรงกลางนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเนาะ ตามด้วยน้ำ แล้วก็คนก่อน ตามด้วยน้ำมัน เราใช้ไม้พายคนพอให้เข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะนวดอีกทีหนึ่งเนาะ ล้างมือให้สะอาดก่อนนวดนะคะ เราก็นวดกันเลย แล้วก็นวดมาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ 15 นาทีแล้วเนาะ มาดูเนื้อแป้งจะเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าแป้งมันได้มันจะยืดได้อย่างนี้เนาะ จะเป็นอย่างนี้ โอเค ได้แป้งแล้ว แล้วก็หาอะไรมาคลุมไว้เนาะ โอเค เราคลุมไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะทำแป้งในกันต่อเลย ก่อนอื่น ร่อนแป้งของเราก่อนนะ แล้วก็เนยขาว ใครจะใช้เป็น น้ำมันพืชก็ได้นะคะ เป็นน้ำมัน รำข้าวก็ได้นะคะ อันนี้แพรใช้ เนยขาว แพรลองผิดลองถูกแล้วเนยขาวจะดีกว่าค่ะ เราก็นวดเลยเนาะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่ามันจะไม่เข้ากันหรือว่าอะไร เดี๋ยวนวดไปนวดไปสักพักมันก็เข้ากันนะคะ โอเค แพรก็ นวดแป้งมาได้ประมาณ 10 นาทีนะคะ มันก็เข้ากันแล้วเนาะ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเราก็จะพักแป้งไว้นะคะ เดี๋ยวก็เรา ก็จะพักแป้งไว้ประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะคะ หาอะไรมาคลุมไว้ด้วยนะคะ และแป้งไว้ด้วยเนาะค่ะ แป้งชั้นนอกนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ได้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอามานวดอีกประมาณสัก 5 นาทีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งในนะคะ หลังจากที่พักไว้แล้วประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ นวดอีกสักหน่อย ตัวแป้งนอกนะคะ เราก็ จะมาตัด แบบนี้ ประมาณ 15-16 กรัมนะคะ เกินมานิดหน่อยไม่เป็นไรเนาะ นี่แป้งนอกนะคะ แล้วก็แป้งใน แป้งในก็ 5-6 กรัมนะคะ จากที่เราตัดแบ่งแป้งชั้นนอกแล้วนะคะ เราก็หา แล็บมาคลุมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้งนะคะ หลังจากที่เราทำแป้ง ชั่งแป้งในเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ มาทำขั้นตอนต่อไปแบบนี้นะคะ อันนี้คือแป้งชั้นนอกเนาะ เราก็จะทำให้มันเป็นแบนๆอย่างนี้ เพื่อที่เราจะเอาแป้งชั้นใน ห่อแป้งชั้นในนะคะ อย่างนี้เราก็ห่อไว้ก่อนทั้งหมด ต้องเป็นก้อนกลมๆสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็คลุมไว้ก่อนนะ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปเนาะ หลังจากเราห่อแป้งชั้นนอกกับชั้นในเข้าด้วยกันแล้วนะคะ เราก็พักไว้ประมาณ 5 นาทีเพื่อให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะ ต่อมาก็มาถึงขั้นตอนการใส่ไส้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ไส้ของเรา ก็นำออกมาจากช่องฟิตนะคะ นำออกมาจากช่องฟิตประมาณ 2 ถึง 3 4 5 ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะละลาย เพราะว่ามันละลายเร็วมากเลย การนวดแป้งนะคะ แล้วก็จะคลึงแป้งนี้ พับทบเข้ามาหากันอย่างนี้ แล้วก็คลึง ให้มันเป็นแผ่น พอใส่ไส้ได้นะคะ นะคะ ใส่ตรงกลางเลย เห็นไหม ปิด ทำให้มันเรียบๆนิดนึงนะคะ เราก็จะมาทาไข่แดงนะคะ เราจะทา2รอบนะคะ เราก็จะใส่เปลวทองที่กินได้นะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่า ทำแบบนี้ก็จะเพิ่มมูลค่าของ ขนมได้เนาะ ใส่ไปเลยมันเยอะ <laughs> เนี่ยค่ะ มันเยอะมาก 2-3 นาทีนะคะจะอบ 3 นาที แพลใช้ไฟประมาณ 170 นะคะ 3 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 3 นาทีก็เอาออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ จัดเรียงแล้วหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ หน้าตาเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ ก็จะ มาดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไง อย่างนี้ นี่นะคะ ไส้ในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ชิม อร่อยมาก ไม่หวานมาก สูตรนี้ลงตัวมากค่ะ คือแบบ ลองผิดลองถูกเยอะ ก็จะได้อย่างเงี้ย อร่อย อร่อยมาก ชอบกินมาก นี่นะคะ คือ เราก็จะต่อยอดได้ ใส่กล่องแพ็คกล่องเนี้ย สวยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะ อย่างนี้ สวยไหม นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ใส่เปลวทองอย่างนี้เนาะ ที่กินได้นะคะ ก็จะสวยอย่างนี้ มันก็ดูแบบเหมือนราคามันอัพราคาขึ้นได้เนาะ เนี่ยค่ะ สูตรนี้ทำขายเลย อร่อยมาก วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แพลวทำคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย